เขาจะลูดเสาพร้อมกัน4คนนะครับตรงนั้น
อะไรหาอะไรหาเสาเหรอหาเสาเหรอ
หาเสาอยู่
โอ้โห
ข้างบนหาเสา
อันนี้พี่เป็นเสาให้ไม่ดีหรอกนะ
อ่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิง
เจ้าชู้ฉันผู้หญิงเล็บเร็วฉันเป็นผู้หญิงรันลา
ฉันไม่ชอบความ
เหงาฉันชอบ
ไม่ชอบเมาเที่ยว
ใจเริงรา
แบบผู้หญิง
ลันลา
ถึงไม่เลือกไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิง
ธรรมดาแต่น้องจะพา อายไปขึ้นสวรรค์สวรรค์กำลังจะมาแล้วในอีก1 นาที
1 นาทีสุดท้ายครับเอาละครับกลับเข้าที่นั่งประจำที่กันเลยดีกว่า
เดินกลับอย่าเดินกลับเฉยนะครับเต้นตามจังหวะด้วยนะครับผม
อ้าว
เฮ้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  เอาแล้วนะ ช่วงต่อไป ฮะ เฮ้เฮ้ เฮ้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 อ่ะรอฟังสัญญาณ อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้
6 5
5 4 3 2